ไปต่อกันที่การประชุมสนชเมื่อวานนี้ครับมีมติออกมาแล้วนะครับว่าจะเพิ่มคำถามลงไปในการทำประชามติ ซึ่งคำถามนี้เขาจะถามว่าจะให้สวมีส่วนในการเข้าไปเลือกนายกรัฐมนตรีร่วมกับสสหรือเปล่าเพราะว่าเขาจะมีบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองมาสามรายชื่อว่าใครบ้างที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคกไก่ขอไข่คอควาย
ค่ะ
เสร็จแล้วสสกับสวจะต้องมาโหวตร่วมกันว่าจะเลือกใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งประเด็นนี้ก็มีคนถามว่าเอ๊ะมีคำสั่งไหมมีใบสั่งมาจากคสช.หรือเปล่าเพราะว่าถ้าดูไปทางฝั่งของกกรทกับสนช.เมื่อวานนี้ดูเหมือนจะไปทิศทางเดียวกัน
ค่ะมติที่ออกมาเมื่อวานนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะคุณผู้ชมนักข่าวก็เลยได้ไปถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะที่ท่านเป็นรองหัวหน้าของคสช.ด้วยบอกว่ามติที่ออกมาของสนช.ก็เป็นการดำเนินงานของสนช.เองไม่ได้มีใครไปสั่งสนช.ทั้งหมดได้หรอกก็เลยมีการลงมติตามที่สนช.เห็นว่าควรจะเป็นแบบนี้นะคะ
กับ ครับ
และท่านก็มองว่าการตั้งคำถามพ่วงเป็นการเสนอแนะความเห็นเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับในเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญค่ะ
ก็ใครก็จะไปยอมให้ไปสั่งคนตั้งเท่าไหร่สองร้อยคนฮะ จะไปสั่งเสิงอะไรกันได้นะเขาก็อยากให้บ้านเมืองเจริญทั้งนั้นน่ะนะเขาที่เขาคิดเขาก็คิดเพื่อที่ให้บ้านเมืองเจริญทำไมคนพวกนี้มันถามอย่างนี้โดยเฉพาะยิ่งผู้สื่อข่าวไปถามไปคิดเองเปล่าเนี่ย ใครคิดมาบอกชื่อดิ หลายฝ่ายไหนหรอฝ่ายไหนมั่งไม่เห็นมีเลยผมไม่ได้ยินอ่ะไม่มีแล้วอ๋อเหรออยู่ในใจ ไอ้เรื่องนี้มันอยู่เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะตอบยังไงมันอยู่ของผมคุณจะมาถามผมได้ยังไงผมถามคุณว่านะ ฮะคุณผมไม่ตอบหรอกตอบได้ไงตอบ
ครับในส่วนของร่างรัฐธรรมนูญจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับพลเอกประวิตรบอกว่าขึ้นอยู่กับประชาชนแต่ยืนยันว่าไม่ว่าร่างจะผ่านหรือไม่ผ่านก็จะมีการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างแน่นอน ส่วนเมื่อวานนี้ครับที่คุณทักษิณสกายเข้ามาในงานสงกรานต์ของพรรคเพื่อไทยแล้วมีบางช่วงบางตอนที่คุณทักษิณบอกว่าให้สสของพรรคไปลงพื้นที่เยี่ยมเยียนประชาชนก็ไปอ้างบทวิจัยเข้ามาอย่างนี้นะครับคุณพลเอกประวิตรก็บอกว่า
ค่ะ
ในส่วนของการลงพื้นที่พบปะประชาชนนั้นเชื่อว่าทุกพรรคการเมืองต้องการให้มีการเลือกตั้งแต่การเคลื่อนไหวแบบใดก็ตามมันต้องอยู่ในกรอบในกติกาที่กำหนดเอาไว้ครับ
ส่วนช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมท่านพลเอกประวิตรก็ยังได้ไปเป็นประธานในงานวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงกลาโหมเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีด้วยมีการทำพิธีถวายราชสักการะและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงพิธีสงฆ์ค่ะและท่านพลเอกประวิตรก็ได้กล่าวขอบคุณกำลังพลทุกคนที่ได้ทำหน้าที่อย่างทุ่มเทเสียสละและก็หวังว่าจะตั้งใจทำงานเพื่อส่วนรวมต่อไปค่ะ
ก็สรุปนะครับว่าการทำประชามติรอบนี้นอกจากถามว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยจะรับร่างหรือไม่รับร่างตัวของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็จะมีอีกหนึ่งคำถามพ่วงขึ้นมาก็คือว่าจะให้สวเข้ามามีส่วนร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรีไหมเพราะปกติจะเป็นหน้าที่ของสสอย่างเดียวแต่ว่ารอบนี้จะเป็นการประชุมร่วมกันของสองสภาในช่วงเปลี่ยนผ่านเฉพาะห้าปีหลังจากการเลือกตั้งปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ เท่านั้นนะครับ
แต่ก็มีหลายคนกังวลนะคะว่าคำถามที่มีมติออกมานี่มันอาจจะไปย้อนแย้งกับร่างรัฐธรรมนูญที่เขียนออกมาไหมแล้วต้องไปแก้ให้มันยุ่งยากอีกหรือเปล่า
อ่า อันนี้ยังไม่รวมถึงที่มา
ค่ะ
สวที่สองร้อยห้าสิบคนมาจากการแต่งตั้งแล้วก็มีโดยตำแหน่งอีกหกท่านด้วยกัน
ก็